สวัสดีครับ มาพบกับ CAF Podcast โดยบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน Classic Ausiris จำกัด อยู่กับผมณัฐวศินนะครับ เป็นผู้ช่วยนักวิเคราะห์จาก CAF นั่นเอง วันนี้จริงๆก็เป็นถือเป็นหนึ่งในสกู๊ปพิเศษนะ เพราะว่าอยากพูดนะครับผม จริงๆก็มีเรื่องกัฟไปแล้วที่ที่ที่พูดถึงไปที่ว่ากัฟเนี่ยทำ tender ซื้ออินทัชเรามองยังไงก็ไปติดตามกันได้ แต่ว่าสกู๊ปที่จะพูดถึงในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกระแสหุ้น IPO ที่มีชื่อว่าเงินติดล้อนะครับ ตัวย่อก็คือ ที ไอ ดี แอล โอ อาร์ นะ ตัวย่อยาวหน่อยแต่ว่าจำไม่ยากจำแค่ติดล้อก็พอนะครับผม ถามว่าการที่หุ้นติดล้อเนี่ยเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยจะส่งผลต่อหุ้นเบอย่างไร แล้วเราเนี่ยสามารถเข้าลองต่อในกลยุทธ์ของ Single Stock Future ของหุ้นเบได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องของกลยุทธ์หุ้นเบเนี่ยเราขอเล่าคร่าวๆก่อนว่าที่มาที่ไปของเงินติดล้อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเงินติดล้อและศรีสวัสดิ์เนี่ยเป็นคนละบริษัทกันนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะเคยได้ยินคำว่าศรีสวัสดิ์เงินติดล้อตามโฆษณาหรือว่าตามสปอตต่างๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วทั้งสองบริษัทเนี่ยไม่ใช่บริษัทเดียวกันนะ แต่ถามว่าทำไมเอ๊ะถึงเขาถึงมีศรีสวัสดิ์มีเงินติดล้อด้วย จริงๆเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้ก่อตั้งเนี่ยมาจากตระกูลเดียวกันนะครับ ก็คือผู้ก่อตั้งของเงินติดล้อกับผู้ก่อตั้งของศรีสวัสดิ์เนี่ยที่อยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วเนี่ยคือเป็นคนเดียวกันนะครับผม ย้อนไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โอ้โห ยาวมากนะ สี่สิบ กว่าปีนะครับ บริษัทเงินติดล้อนะครับผมก็ก่อตั้งขึ้นมาในชื่อของศรีสวัสดิ์เพชรบูรณ์จำกัดนะครับ ก่อนที่จะขยายไปทั่วประเทศครับ อย่างแข็งแกร่งเลยทีเดียว จนทำให้บริษัทสัญชาติสหรัฐอเมริกาอย่าง เอ ไอ จี ซึ่งเป็นบริษัทประกันนะครับ เข้ามาซื้อกิจการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ คือต้องเล่าอย่างนี้ คือ คือมันมี spin-off นะ คือการที่ เอ ไอ จี มาซื้อ เอ่อ ศรีสวัสดิ์เพชรบูรณ์อันเก่าไปเนี่ย กำไรจาก เอ่อ เงินที่เขาลง เขาเรียกว่ากำไรจากการขายกิจการตรงนั้นออกไปเนี่ย ตระกูลเดิมเนี่ย เขาก็เอาไปก่อตั้งกิจ กิจการใหม่นะครับผม ที่มีชื่อว่าบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หรือศรีสวัสดิ์ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นั่นแหละ ก็คือพอ spin พอขายไปปุ๊บก็คือตั้งใหม่เลย ตั้งเป็นชื่อใหม่เป็น เป็นสวัสดิ์เหมือนล้อๆกันมานะครับ อ่า อันนี้คือ คือเป็น เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ อ่า เล่าต่อนะครับผม คือหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ไม่นานเนี่ย เราก็เกิด เอ่อ สหรัฐเนี่ยก็เกิดวิกฤตซับไพรม์เนาะ ในปี สองห้าห้าหนึ่ง ทำให้บริษัท เอ ไอ จี นะครับ ตัดสินใจขายกิจการของเงินติดล้อออกไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ย ใน ใน ในการประมูลเพื่อซื้อกิจการจาก เอ ไอ จี เนี่ย ตระกูลเดิมเนี่ยเขาก็สนใจนะ ให้ความสนใจแล้วก็มายื่นซื้อเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นไปนะครับ เพราะว่าธนาคารใหญ่อย่างกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็เข้ามา มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้ามาเข้ามาทำคำเสนอที่ที่ดีกว่านะครับก็เลยแบบขายให้กับทางธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็รับช่วงต่อในการเป็นผู้ถือหุ้นแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อจากศรีสวัสดิ์ เพชรบูรณ์กลายเป็นศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนะครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนระหว่างศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นกับศรีสวัสดิ์เงินติดล้อก็เลยตัดคำว่าศรีสวัสดิ์ออกเหลือแต่เงินติดล้อนะครับทำธุรกิจมาจนถึงปีหกสามก็ได้อัปเกรดตัวเองเป็นบริษัทจำกัดมหาชนเพื่อเตรียมตัวจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็ใช้ตัวย่ออย่างที่เรา ไอ พี โอ กันอยู่ในขณะนี้คือวันวันที่ผมอัด เทปนี้เนี่ยอยู่ที่วันที่ยี่สิบสองเนาะซึ่งเป็นวันแรกของการ จอง ไอ พี โอ หุ้นติดล้อนะครับแล้วตอนเช้าเนี่ยผมเห็นว่า คือชั่วโมงแรกของการเปิดระบบจองระบบล่มเออผมก็เลยคิดว่าเออวันนี้น่าจะเอามาทำเป็นสกู๊ปพิเศษได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็เลยแบบ อยากอยากพูดตรงนี้ขึ้นมาอันต่อมานะครับเดี๋ยวไปดูในเรื่องของผลการดำเนินงานของติดล้อกันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับวันวันนี้จริงๆเนื้อหาก็จะอยู่ในติดล้อหลังนะแล้วก็เดี๋ยวหุ้นเบเนี่ยทีหลัง นะครับคือ ผลการดำเนินงานนะครับของติดล้อรายได้รวมนะครับอยู่ที่ปีหกสามนะรายได้รวมปีหกสามอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เอ่อโทษครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบแปดจุดเก้า ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากปีหกสองกับปีหกหนึ่ง นะครับแล้วก็กำไรสุทธิ ในปีหกสามเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้นเหมือนกันเลยในทิศทางเดียวกับรายได้เลยนะครับทำให้ตัวของ net profit margin ก็เพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกัน นะครับทีนี้เนี่ย พูดถึง เอ็น พี แอล นิดนึงนะครับ เอ็น พี แอล ของตัวของเงินติดล้อต้องบอกว่ามีการขยายตัวเนี่ยตามพอร์ตสินเชื่อนะโดยในปีหกสามเนี่ย เอ็น พี แอล อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จากปีหกสองและปีหกหนึ่งที่มี เอ็น พี แอล หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าไปดูสินทรัพย์กับส่วนของส่วนที่เป็นเงินให้สินเชื่อเนี่ยต้องบอกว่ามีการขยายตัวดีขึ้นนะ โอเค นะครับผมอ่าในในส่วนนี้ก็สามารถไปติดตามได้ในเว็บของ เอ่อเป็น invest investor ของเงินติดล้อเป็น เอ่อ ไอ อาร์ เว็บ ไอ อาร์ ของเขาครับเงินติดล้อมีก็จะมีข้อมูลตรงนี้บอกอยู่ นะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่า เอ็น พี แอล ขยายตัวขึ้นถ้าในในสภาวะปกติก่อนหน้านี้เราจะเราจะคิดว่าถ้า เอ็น พี แอล ขยายตัวขึ้นแสดงว่าบริษัทเนี่ย มีการควบคุมเรื่องของการให้สินเชื่อไม่ค่อยดีมันจริงหรือเปล่านะครับคือต้องบอกงี้ครับว่าเวลาที่ เอ็น พี แอล ขยายตัวขึ้นเนี่ยเราต้องไปดูในพอร์ตสินเชื่อด้วยว่าขยายตัวไหมถ้าพอร์ตสินเชื่อขยายตัวแน่นอนว่าบริษัทก็ต้องมีการสำรองสำรองไว้เป็น เอ็น พี แอล ส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็เลยทำให้ เอ็น พี แอล เนี่ยขยายตัวขึ้นดังนั้นผมมองว่าจุดนี้มันไม่ใช่ความเสี่ยงเสมอไปแต่มันคือโอกาสที่บริษัทจะได้รับรู้รายได้จากดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นในอนาคตเพราะถ้าเกิดว่าเทียบกันในในในธุรกิจ Finance เนี่ยเราจะเห็นว่าอย่าง เค ที ซี เนี่ยสามารถกลับ เอ็น พี แอล อ่ะให้เป็นรายได้ของตัวเองยังได้เลยนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าจริงๆทุกบริษัทมีการจัดการตรงนี้ได้ดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ว่า เอ่อ เอ็น พี แอล จะขยายตัวได้ขนาดไหนเนี่ยให้เราไปดูที่พอร์ตสินเชื่อก่อนว่าขยายตัวไหม นะครับถ้าพอร์ตสินเชื่อขยายตัวแน่นอนว่า เอ็น พี แอล จะขยายตัวในทิศทางเดียวกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับ โอเคนี่ก็เป็น เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของเงินติดล้อนะครับ โอเคอ่ะทีนี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะทำไม เวลาที่ หุ้น ไอ พี โอ กำลังจะเข้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบริษัท เอาเขาเรียกว่าอะไรบริษัทที่จดทะเบียนอยู่แล้วจะเอาบริษัทลูกเข้าเนี่ย ส่วนใหญ่ทำไมแบบเออหุ้นมันราคาหุ้นของหุ้นแม่เนี่ยมักจะขึ้นหลายๆตัวก็มีการปรับตัวขึ้นนะอย่าง เอส ที เอ จะเอา เอส ที ที เข้า เอส ที เอ ก็ขึ้นไปก่อน นะครับหรือว่าอย่างตัวของปตท.จะเอา โอ อาร์ เข้า โอ ตัวของปตท.ก็เข้าก็ขึ้นไปก่อน นะครับแล้วตัวของเบล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกว่าราคาหุ้นของเบนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านบทความได้เพิ่มเติมนะก็จะมีภาพราคาหุ้นให้ดูว่าทิศทางของหุ้นเบเนี่ยตอนที่ประกาศว่าจะให้จองหุ้นติดล้อเนี่ยเป็นยังไง นะครับก็ ตั้งแต่ประมาณ ก่อนสงกรานต์นะครับผมช่วง น่าจะวันที่เก้านะครับวันนั้นเนี่ยคือมีการประกาศว่าจะให้หุ้นติดล้อเนี่ยเข้ามาจองซื้อได้วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะครับในราคา สามสิบสี่ถึงสามสิบหกบาทห้าสิบ นะครับขั้นต่ำ small lot first เอ่อ หนึ่งพัน หุ้นแล้วก็จะกระจายต่อเนี่ยก็คือหลอตละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับจนกว่าจะครบนะครับสัดส่วน ห้าจุดหนึ่ง ของหุ้นทั้งหมดอะไรคือพอประกาศมาปุ๊บราคาหุ้นเบปรับตัวขึ้นครับจากโซน สามสิบห้า บาทขึ้นไปทำไฮของวันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า ก่อนจะอ่อนตัวเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีเรื่องของโควิดเข้ามาทำให้เซนติเมนต์ตลาดเนี่ยเป็นลบแล้วก็บวกกับช่วงนั้นก่อนเป็นก่อนช่วงก่อนหยุดยาว แล้วก็ก่อนที่เบจะประกาศงบด้วยคือมันหลายๆอย่างครับที่เป็นปัจจัยกดดันให้หุ้นเบเนี่ยไม่สามารถยืนตรง สามสิบเก้า ได้แต่ว่าหลังจากที่ ผ่านการหยุดยาวมาเรียบร้อยแล้ว นะครับตลาดกลับมาเปิดตามปกติราคาหุ้นเบก็ ค่อยๆขยับจาก สามสิบหก มาเป็น สามสิบเก้า นะครับผมในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับตรงนี้เองเนี่ยสัญญาณทิศทางเป็นบวกค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ผลประกอบการออกมาแล้วด้วยนะสำหรับหุ้นเบเนี่ยคือกำไรสุทธิออกมาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้นจาก คิว สี่ หกสาม ที่มีกำไรสุทธิ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแต่ว่าในขณะที่ เทียบกับ คิว หนึ่งหกสาม เนี่ยยังลดลงอยู่นะอันนี้ก็เป็น ผมว่าน่าจะโดนแทบจะทุกธุรกิจนะครับที่ที่ถ้าเกิดว่าปีนี้กำไร คิว หนึ่ง ดี มันจะดีก็ต่อเมื่อเทียบกับ Q เอ่อ Q on Q ก็คือเทียบกับ คิว สี่ หกสาม แต่ว่า มันจะไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับ คิว หนึ่งหกสาม หรือว่า year on year นะครับเท่าที่เห็นก็หลายๆบริษัทที่ออกมาแล้วที่อยู่ในธนาคารเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลย นะครับอ่ะทีนี้พอพูดถึงเรื่องของงบหุ้นเบแล้วนะครับราคาหุ้นเบที่เป็นขาขึ้นบวกกับอานิสงส์จากเงินติดล้อเราก็ ออกมาเป็นกลยุทธ์ของหุ้นเบนะครับใน Single Stock Future นะว่าแนะนำให้ Wait and See ในฝั่งรองคำถามคือทำไมให้ Wait and See เพราะตอนนี้ติดแนวต้าน สามสิบเก้า บาทครับ ถ้าเกิดว่าติดแนวต้าน สามสิบเก้า บาท แน่นอนว่า channel ในการ ซื้อขึ้นไปเราต้องลุ้นเยอะมากในการที่จะให้เขาทะลุ สามสิบเก้า แล้วเปลี่ยนกรอบขึ้นไปเล่นที่ สี่สิบสอง เนาะคือตอนนี้มันติดแนวต้านอยู่ผมก็เลยยังเป็นแนะนำให้ wait and see ไปก่อน จนกว่าเขาจะมีการ หนึ่ง ทะลุ สามสิบเก้า บาทได้ สอง ย่อไม่หลุด สามสิบเจ็ด บาท ถ้าเกิดเหตุการณ์ในเหตุการณ์หนึ่ง เช่น ถ้าย่อไม่หลุด สามสิบเจ็ด บาท สามารถเข้า long ได้ stop สามสิบหก แต่ถ้าทะลุ สามสิบเก้า บาทแล้วยืนได้ เข้า long ได้บริเวณเหนือ สามสิบเก้า หรือ สามสิบเก้า พอดีเป๊ะเลย แล้วก็ใช้ stop บริเวณ สามสิบเจ็ด บาท นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมแล้ว คือผมยังมองว่า ถ้าจะเล่นหุ้นเบนเนี่ยเราสามารถเกาะกระแสหุ้นของเงินติดล้อไปก่อนได้นะครับ จนกว่าจะ เข้าซื้อขายเลย นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองตั้ง management ดีๆ แล้วก็วางแผนเข้าออกให้ กระชับนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำตามแผนนะครับ ผมว่าถ้าเราทำตามแผนเนี่ย จังหวะที่เราจะได้กำไรอ่ะ มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรกำไรกับความเสี่ยงที่เราจะโดนอ่ะมันจะสอดคล้องกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าคิด risk ต่อ reward เนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะเกินกว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างหุ้นเบนะครับ อย่างที่ผมบอกคือถ้าย่อไม่หลุด สามสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ stop ผมให้ไว้ สามสิบหก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเข้า long เบตรง สามสิบเจ็ด โดน สามสิบหก จะโดนแค่ หนึ่ง บาทเนาะประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ แต่ว่าพื้นที่ด้านบนที่จะเล่นได้เนี่ยก็คือกรอบอันแรกเลยคือ สามสิบเก้า อันต่อมาคือ สี่สิบ กับ สี่สิบสอง นะครับ จาก สามสิบเจ็ด มา สามสิบเก้า ก็ สอง บาทแล้ว เอา สอง บาทไปหาร หนึ่ง บาทที่เป็นส่วนของความเสี่ยง ก็เท่ากับว่า risk reward สอง เท่า อันนี้ถือว่ากำไรมันคุ้มความเสี่ยง อ่าโอเค อันนี้ก็แถมให้ด้วยนะในส่วนของเกร็ดการลงทุนในส่วนทั้งเป็นหุ้น แล้วก็ Single Stock Future นะครับ ก็ยังไงกลับมาพบกันใหม่ในพอดแคสต์ ครั้งหน้านะครับ เมื่อกี้ผมจะพูดเทปแล้ว คือคำว่าเทปนี่ดูโบราณมากเลย ผมก็อายุเยอะแล้วนะฮะ ยังไงก็ต้องขออภัยวัยรุ่นรุ่นใหม่ๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคำพูดบางอย่างมันจะดูแก่ไปหน่อย นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เราจะจัดสรรความรู้การลงทุนอย่างเต็มที่ให้กับคุณนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ ในส่วนของรายการ สาม รายการของทาง Classic Ausiris นะครับ จะมีตอนเช้า Market Wake Up นะครับ ทุกเช้าตั้งแต่เริ่มแต่ เก้าโมงนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็จะเป็นเกาะขอบกระดาน TFEX นะครับของทางพี่จุ้ยนะครับผมช่วงตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับของวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน แล้วก็อีกรายการจะเป็น Go Insight ของทางพี่ฮั่นนะครับ ก็ ตั้งแต่คือจะมีจะมีสองช่วง จะมีทุ่มหนึ่งกับสองทุ่มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ Daylight Saving Time นะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงแนวโน้มทองคำนะครับ ในช่วงเย็นก็ติดตามกันด้วย นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ในเพจ Classic Ausiris กด Subscribe ใน YouTube ช่อง Classic Ausiris นะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ กดไลค์กด Subscribe ได้เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็ยังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หรือว่าพอดแคสต์ของเรานะครับ ก็จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ